สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอบทสนทนาภาษาญี่ปุ่นนะคะ จะเกี่ยวกับอะไรนั้นมาฟังเสียงจากเจ้าของภาษาเลย
あ、黒沢さん、どこに行きますか？
ああ、私はこれから東京駅に行きます。
あ、私も東京駅に行きます。
ああ、
何で行きますか？
taxi で行きますけど、
あ、そうですか。
一緒に行きますか？
はい、お願いします。taxi 来ませんね。
そうですね。あ、taxi です。
ああ。
はい、どちらまで？
東京駅までお願いします。
はい。
มาดูอันแรกกันเลย ถ้าดูแบบว่าไม่ขึ้นตัวแปลให้เดาได้อยู่เนาะง่ายๆ
あ、黒沢さん、どこに行きますか？
あ、黒沢さん、どこに行きますか？อ่ะ คุณคุโรซาวะกำลังจะไปที่ไหนครับ どこに行きますかคือไปที่ไหน
ああ、私はこれから東京駅に行きます。
อ่า私はこれから東京駅に行きます。อ่าฉันกำลังจะไปสถานีโตเกียวค่ะ มองเห็นไหมคะเนี่ยสีมันกลืนๆกันเนาะ ใช้คำว่าโคเรคาระก็คือเนี่ยตั้งแต่ตอนเนี้ยคือกำลังจะไปละ
あ、私も東京駅に行きます。
ああ、
何で行きますか？
อ่า私もあ私も東京駅に行きます。なんで行きますか？ผมกำลังจะไปสถานีโตเกียวเหมือนกัน คุณจะไปยังไงครับเขาใช้จะไปด้วยเหมือนกันก็บอกว่า私もเนาะ私も東京駅に行きますแล้วคำว่านั่นเดอิคิมัสกะนี่คือไปอย่างไร ไปโดยวิธีไหน
taxi で行きますけど、
あ、そうですか。
一緒に行きますか？
タクシーで行きますけどก็คือไปโดยแท็กซี่ ใช้คำช่วยเดนะคะ けどนี่คือแต่อ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ คือระบุเลยว่าจะไปแต่โดยแท็กซี่ ใช่ก็โซเดสกะงั้นเหรอครับอิโชนิอิคิมัสกะไปด้วยกันไหมคะผู้หญิงชวนอิโชนิก็ด้วยกันอิคิมัสก็คือไปด้วยกันไหม
はい、お願いします。
はいお願いしますครับได้ครับรบกวนด้วยนะครับอะไรประมาณนี้
クシー来ませんね。
タクシーに来ませんねรถแท็กซี่ยังไม่มาเลยนะครับ
そうですね。あ、taxi です。
そうですね。あ、タクシーです。タクシーですออกเสียงทับศัพท์เกินไปอ่ะนั่นสิเอ่อนั่นสิคะอ่ะแท็กซี่มาพอดีเลย
はい、どちらまで？
คุณแท็กซี่ก็จะถามว่าโดจิระมาเดะก็คือไปที่ไหนครับโดจิระก็คือที่ไหนแหละมาเดะคือไป
東京駅までお願いします。
โตเกียว駅までお願いしますไปสถานีโตเกียวค่ะ
はい。
ไปก็เราก็สามารถเรียกแท็กซี่ได้แล้วเนาะตอนนี้ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ทบทวนบทสนทนาภาษาญี่ปุ่นกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ช่วงนี้อยู่บ้านก็ฝึกสนทนาภาษาญี่ปุ่นไปนะคะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นเมื่อไหร่เราก็จะได้พูดภาษาญี่ปุ่นได้ ง่ายๆก็ยังดี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มาตานี